สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองน้องคิมคิวโดนหนึ่งเก้าวันนี้เฮาสิมาแกงเห็ดสะคามพี่น้องนี่เอาไปหาเนาะ <laughs> เห็ดสะคามนี่คือดอกเห็ดสะคามนะพี่น้อง ซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อสี่พันกีบประมาณ
สิบพัน
สามสิบบาท สามสิบบาทพี่น้อง
แล้วขีบหาพี่น้อง
ไปหาอยู่ อยู่น้ำกระเจ้าอยู่หนทาง นี่เห็ดสะคามของเฮาไปหาเนาะ ซีผ่านลายอยู่บ่พี่น้องสมมุติว่าเฮาไปตบมันสิได้ลายอยู่บ่เพราะว่ามันมีธงเดียวเนาะ
ปาดเอามันเบิดเลย
เดี๋ยวสกิลสิปา สิมาแกงเนาะตอนนี้ก็ประมาณสิบสองโมง สิบสองโมงกว่าๆแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้ สิมาแกงกินเพลนเลย นี่พี่น้องแน่ อันดอกมันนะเพิ่งกี่ดินเพราะว่าพ้นตกเด้ พ้นตกพ้นตกอยู่ลาว
ตกก็บ่ได้แห้งพี่น้องว่าพายุสิเข้าคือมีดสิหมอนี่
แม่ แม่มีป่าขอนอยู่
อย่าเรื่องไปหน้ากลับมา
มีอยู่ป่าขอน
บ่
ถามหาป่าขอนเพราะว่าอันพ้นแห่เลยเนาะแม่เนาะน้ำน้ำกับลายกับบ่มีป่าขอน นี่แล้วก็สิไปล้างเนาะพี่น้อง ไปล้างเห็ดคาม เห็ดสะคามบานอยู่ลาวมันสิเป็นดอกดำๆเนาะ
ออกตลอดพี่น้องเฮ็ดสะข้าง บ่ได้เลือกยามมาแน่เดือนนั้นออกมาตลอดตั้งแต่
มันคือเห็ดปวก
อันยามหน้ายามดำเนาะขาวก็แก่แล้ว
แม่
เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง และอันอีกทิศหนึ่งทิศปลายบ่หรือได้แล้วพญาดอนสิได้ออกไป
แม่ สีเขียวแล้ว
เออมันห่วงห่วงมันอวยกลมหมดแหละ
อยู่เพราะว่าขาวเที่ยวบนทางนะยังเขียวอยู่ขาวเจ้านะขาวเฮาเฮาดำเฮาดำก่อนโมเด้พี่น้อง
เขาเฮาดำ ดำเดือนเจ็ด อันนี้มันก็เป็นเดือนนั้นเนาะเดือนสิบ ห่อข้าวสารนั้นเพิ่นเพิ่นหย่อหย่อแล้วมันเป็นเดือนเดือนสิบเพ่งพี่น้อง
สิได้ใส่บาตรอย่าบอกโควิดพี่น้องไปใส่กับบ่ได้ อ่ะโรงเรียนยังทันได้เข้าเดี๋ยวนี้ปกตินะเข้าแต่วันที่เสาร์เสาร์ปลายปกติมื้อนี้นะเรียนแล้วมันเป็นวันที่หนึ่งนะเนาะพี่น้อง แต่ว่า โควิดเขาเจ้าก็หยุดหยุดการเรียนการสอน
โควิดก็จะอันติดอันในชุมชนในบ่อนอันมันสอกบ้าน
อืมไกลๆนี่
ใกล้ๆบ้าน
โรงเรียนเราไปเรียนอยู่กับบ้านศอก แต่ว่า บางทีก็วันจันทร์สิเข้าเนาะพี่น้องแต่ว่าก็บ่รู้ เดี๋ยวปาดต่อไปแล้วก็เฮาสิมาล้างเห็ดเนาะ นี่ ให้มันทันอันบ่ายโมงนะพี่น้อง แล้วก็เฮาไปต้มแล้วก็ย่อยะนางใส่แล้วก็แกงเนาะ นี่เห็ดค่ะ เริ่มผิดทาง หลายอยู่นะพี่น้อง หายังแต่ดอกแข็งๆเนาะนะ นี่ คลิปสิมาล้าง เบิ่งคอไปเอาอันกระโตมันนะ ล้างสองสามน้ำไปแล้วให้มันได้ ใครอยู่เฮ็ดสะคามมาล้างง่ายพี่น้องมันเมินดอกมันเมินขี้ดินก็หลายๆเพราะว่าฝนฝนตก อืมล้างต่อไปเนาะ ให้มันสะอาดพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ พยาธิโควิดหลาย กินหยังก็ต้องระวังเนาะ ต้องฆ่าเชื้อ อืมดอกนี้แห้งใหญ่แข็ง ล้างต่อไป
จ้ะ
ไปไป
อะไร
แกงเห็ด ล้างต่อไปพี่น้อง ในล้างเด็ดดอกมันก็สิงามแบบนี้เนาะ ดำดำดอกมัน เขียมบ่เคยเก็บจ้ะเถื่อพี่น้อง เห็ดปวกปีนี้ออกบ่หลายเห็ดปวกปีนี้ ดอกมันแข็งแข็ง เราก็ไปต้มอีกเนาะพี่น้องให้บ่เพื่อบ่ให้มันขมเนาะ เห็ดสะคามมันสิขม อืม ไปอยากก็นำมาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ไผซื้อหวย นี่ บอกแหน่เด้อว่าออกเลขหยัง ก็ให้ถูกหวยเบิดทุกคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่หนึ่งเนาะ เป็นเลขไทยออก นี่ พี่น้อง น้ำสอง ล้างน้ำที่สองเลยเด้อจ้า อ้าวหัก ล้าง มันคือเห็ดปวกเนาะ เห็ดปวกล้างแล้วก็ไปน้ำน้ำเลย อันนี้มันแข็งให้จะคาม เห็นบ่พี่น้อง ข้าวเดียวล้าง ดอกงามๆนะ ดำๆงามๆนะพี่น้องเหลืองๆ พี่น้องเราสิมาผ่าครึ่ง แล้วก็สิไปต้มเนาะ ผ่าให้มันเป็นดอกใหญ่กว่านี้ อันนี้มันยังว่าดอกน้อยเฮ็ดสักข้างแต่เทื่อนั้นแม่นเนาะ สามดอกสี่ดอกก็พออันนี้ ก็พอแกง
เห็ดตับเต่า
เฮ็ดเป็นตอนนี้วะ
เห็ดตับเต่า
หือ
ตับเต่าไทยเหาะ
ฟังไทยเอิ้นตักเต่า ปาดต่อไป นี่ แล้วเราก็ไปนำไปต้ม ต้มให้น้ำขมมันออก
มันบ่ได้ขมมัน
ไม่ขมอ่ะ
ต้มน้ำส้ม
ส้มบ่ อืม ดอกน้อยก็เราก็บ่ปาดเนาะพี่น้อง แกงเลย ดอกน้อยก็ได้ ดอกงามๆเหลืองๆ อืม อ่ะ อืม พี่น้อง ยองยะนางต่อ ไม่เรื่องเอาอันเอาเฮ็ดไปต้มเลยนะพี่น้อง ที่มายองยะนาง อืม ยองเอาเด้อพี่น้อง ปกติบ้านอื่นเขาจะปั่นแล้วก็ตำเอา บ้านเรายองกินขี้มือ ขี้มือก็แซ่บนะพี่น้อง อืม พี่น้อง ยองไป พี่น้องตอนนี้กะ <laughs> ห้าสิพอเลยเนาะห้ายอง ยองได้เฮิงนะ มีแต่ถาแกงบาทเดียว นี่จนเคี้ยว แม่ไปเอายะ ไอตูนี่พี่น้อง เรียบร้อย พี่น้องไผ่กำลังสีอันนี้เนาะกำลังแดง นี่น้ำมันก็สีออกประมาณนี้ น้ำสีแดงพี่น้อง นี่ยะนางค่ะ นี่นี่ ทาให้มันโพดให้มันจืดกันเนาะพี่น้อง ป้าพี่น้องคือน้ำอันกระเพนมนี่ โพดแห้ง น้ำมันดำๆมันออกนะพี่น้อง ใช่ไหม อันโพดกว่านี้ก็เนาะพี่น้องให้มันจืดกันเนาะ พี่น้อง ตำหมักพริกห้าสิแก่แล้วเนาะพี่น้องเนี่ยเฮ็ดท่าน่ะ สีน่ะเป็นตาแซ่บแห้งนี่พี่น้อง เดี๋ยวตำหมักพริกใส่เนาะแล้วก็นำอันเฮ็ดไปป่นแล้วก็ไปแกงเลยพี่น้องไปหยีน้ำออก รอบนี้เขาใส่บะไรเนาะยานเผ็ดหมักพริก พริกแดงสั่ง ผงอ้าผงเสตาเด้อ ตามไปคอย พี่น้องก็ขี่ไปโรดหุ่นมาพี่น้อง จอยแห้ง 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 ตะกี้อ้วน มากินเขากินเขาปลาแสบ นี่แบบพีข้าวเดี๋ยวสีน้ำเฮ็ดไปละเออไปหนีน้ำเนาะ พี่น้องเอาสีหนีน้ำเนาะ ปาดนะ อ้วนลู่อ่ะอ้วนลู่อ่ะสีน้ำเนาะเอาไปเดี๋ยวออกไปเนาะ บ่มีเอาเอาเสือ เอา พี่น้อง เอาเห็นบ่ นี่ ได้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องสามสิบบาทก็คิดดีเนาะพี่น้องเนาะนะเฮ็ดนะ คิดน้ำแม่ว่าสามสิบพันกีบ สามสิบมันกระแพงนะพี่น้องนี้เป็นเนาะไปตองน้ำยีนางใส่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ เอาน้ำยีนางมาใส่ กินสิตองน้ำยีนางใส่ได้พี่น้อง ใส่เบิร์ด แม่ใส่เบิร์ดแล้วน้ำยีนาง เอาพริกมาใส่ไป เอาพริกมาใส่ พริก หอนหอนพี่น้องอยู่กับไผ่ เดี๋ยวเอาปิดฝา
ต้มเป็ดมันยังพอเลยเป็ดตัวน้อยหน่อยมันมันเป็นมันตายจริง
ไม่เอาเอาบัวมาด้วยใส่นอกผีเลยห่างขึ้นพี่น้อง
แต่แล้วหน้าแม่สดไม่เขี้ย
แกงเห็ดสะคาม มาเด้อ
เก็บ ค่ะ
พี่น้องนะกำลังปวดไผ่แห้ง แม่ไรใส่บ่เนี่ย
เออกระชายแบบโป้งครับโป้ง
เดี๋ยวพี่น้องมีผักอีตูกับสมสมผักติ๋วเนาะใส่แกงเห็ด อันนี้ผักอีตูให้มันหอมอะไรเงี้ยเพื่อความสมสมสมนิดนึง หลังจากห้าโพดแล้วหมอกระเดือดแล้วเสียเป็กนอลงเนาะ เพื่อความแสบใส่หลายๆหรอก แม่ใส่ไปเดี๋ยวนี้ปุ๊กดะ หากินเด้อจ้า ใส่ไปเดี๋ยวให้ปุ๊กดะ
สิบพันบ่พี่
เออ ร้ายอยู่ดะ จะละร้ายกว่าบ่ โอ้ยมีธงเดียว
ท้องปี ก็เลยมันสิเข้ม
บ่เข้ม
อยู่ในตู้
ไปเดี๋ยวอันนี้บ่เข้ม นี่เห็นโพดต่อไปนะพี่น้อง เป็นตัวเสียพี่น้องตอนเฮ็ดนะหลังจากนี้ตอนมันใหญ่เนาะมันก็โยบลงเอาไปตกมันเลย เดี๋ยวสิขอเห็นผลกันเด้อ
บ่แม่นปลาแดกปรุงเด้อพี่น้องเด้อ
ไปใส่ปลาแดกพงเขาลืมขี่รถไปใส่ปลาแดกปรุงพี่น้องเอ้ยอย่ามันสิเสียอยู่
ปลาแดกไห้อันนี้
นี่เดี๋ยวใส่ปลาแดก
อะไรคือมีหนอนเขีย
นี่ ตองเอา
เจ้
ปกติปลาแดกมีน้อน พอได้แม่สีเข็มเข้าใจร้ายปะ พอได้พี่น้อง นอนไหลลงละก้นนะ ปวดบัวบัวแหละ
น้อยซะละ
ใช่แล้ว ตัวนี้ก็สำเร็จแล้วพี่น้อง ป้าพี่น้องเขาสิเอาอันนี้ลงเด้อ เอาพักเอาสมลงนะพาอีตูเขาลง นี่แล้วกับโป่งเนาะ ป้ากลิ่นหอมมาแล้ว จะแสบป่ะพี่น้อง
โอ้ยหอมหอมหอม
หอมๆนะตอนเฮ็ดก็งามๆก็จะกินให้นะคือสิหยำกอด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  ค่ะเดี๋ยวซีมก่อน พอแล้วนะ แสบละ
ลง
คงได้ ตักเลยพี่น้อง
ไว้พอนี้ดอนเนี่ย
ลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ที่ผ่านหลายเติบนึกว่าสามสิบ
สามสิบพันก็ซื้อแล้ว
สามสิบก็แพง
เออหลวกค่ะ
ก็หลาย
พอแล้วพี่น้อง เอาบ่ พอแล้วไหมเนี่ยเอาเหนียวนะพี่น้องอยากกิน
ไม่ดอน
เด้อ
กินกินเลยพี่น้อง
สบายดีแม่เฮา
แม่มาซื้อหมูดูแกงเฮ็ดนะ
ใส่ดวงเนี่ย
ไม้เต๋อได้เป็น
กินแล้วก็หุง
ซีมึงดูสีแส
เสียอยู่บ่
เออ กินแล้วนะ
ใส่ถั่วให้ว่าของ
อะไรโล
นี่เดินมากินน้ำนะ มันกินกับโฮง
ซื้อมาแต่เมื่อสองพัน
เพิ่นกินข้าวอันข้าวอันนั้น
ตลาดเขาจะปิดละ
ข้าวไทยพี่น้องข้าวโฮง
อืมคือใส่เลย
เพชรทำอ่ะ
อืม
เพชรบ่พี่น้องต้องก็ไปใส่ลาย
เพชรจนแจกเลย
ว่าแล้วปากแก้วกินเพชรบ่ได้ ห้ากินข้าวละ
อ้าวถ้าโทรหาเราทำ ถ้าว่าท่านทะเลาะมาก สวัสดีพี่น้อง
กินแตงเพชร
กำลังเบิ่งอัน วอลเลย์บอล ยูสิบเก้าไทย เวอร์เชมเวอร์แชมป์สองพันสิบเอ็ด
ซื้อเลย
เมเรื่องว่ากูมึนตึ๊บ
ว่าซื้อไว้มาเนี่ย
อันนั้น เขาซื้อเดียวอันนั่งคันมาเบิ่งเละเละถ่ายรถบอกว่า
เป็นพัน
เกิดพันบ่จ้า
จ้าเล็ก
ซื้ออันนั้นเด้อพี่น้องสักแปดหกแปดเท่าไหร่
โอ้ไปคนละทาง
แปะได้รถบอกว่าหนึ่งหนึ่งแปดแล้วว่าเนี่ยถ่ายมันอ่ะ
ไปไม่เรื่อง แล้วซ้าไปตึ๊บสะดุ้งผัดอัน ไก่ทับอิฐแบบอันท้ง หากันพ้นลอยมาบ่แล้ว
มีเรื่องกับพันเละไก่น่ะพี่น้องสักแปดหกแปดนะ
มาดูพี่น้อง
พันว่าไก่ตกกระซ้ำ หัวซักลงตาย
บ่เป็นไรไกลเหมือนกันเลย
พี่น้อง ซื้อเล็กหมูศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดซื้อรถ
ที่ฟังมานี่ประมาณสิบกว่าตัวเลย
ให้มันหาให้มัน
มันถืออยู่บ่เลย
มันยกของเอ๋ย
เครื่องเครื่องบ่เห็นเนาะ
โหสีมันก็เละก็ถือ
มันยกของเอ๋ย
ยกอาบา
เฮ้ยจะภาพออกเนาะไม่พี่น้อง
มีท้องเดียว
เจ้าครีมเพิ่นไปหาเห็ดละเห็ดสะคามเดี๋ยวเพิ่นพอแดดนะ
จ้ะ
เพิ่นพอแดดเอาครีมไปหาเห็ด
จางบ่
อย่า อย่าบาลุงพล
ใส่ปลาแดกอีกอะ
กินเท่าไหร่อ่ะ
รู้ว่าจาง
พี่น้องเห็ดสะคาม มันก็อยู่ในตระกูล
กินมาตลอดเทศกาลมันออกตลอดว่ะ
มันน้องเขาเฮ็ดปวกอันนี้นะเฮ็ด
ตระกูลเห็ดเผิง
แล้วยังทำไมมากเลย
น้องเขาเฮ็ดปวกเนาะความแสบเนาะ
ปานท้องเบิดมากดอกมีแต่อัน
เฮ็ดไข่นำ แล้วแต่คนมัก
อยากมาคู่แนว
เห็ดเผิงสะคาม
เฮ้ยเปลือกเลย
แม่จะบ่กินบ่แม่
โจก็กินแล้วเนาะ
อ่ะสิจังให้
มือกล่อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเพล
เขาเด้อพี่น้องเด้อ แกงเฮ็ดจ้ำมาได้มีแรง
เอาฟันเอาวันทองขั้นขั้นเฮ็ดบอกกันส่วนเอาส่วนเอาได้ เฮ็ดเพิ่นบ่มักวันได้
เฮ็ดนี่แซ่บแต่น้ำมันเด้อตอน ตอนหยำกอดกอด เฮ็ดยังก็ดีตับเต่า ตับเต่า
เฮ็ดตับเต่าเฮ็ดตับไก่
อันนี้
เฮ็ดตับเต่าเขาจะเอิ้นไม่ใช่
ไม่ใช่มันจะหองตับเต่า ตับไก่
แซ่บ
เฮ็ดตับเต่า
มันมาออกตามเพชรค่ะ
โอ้ยเออลอง
มันออกตามปลาสะข้ามเฮ็ดสะข้ามบ่เฮาเอิ้น
โอ้ยค่ะ
อิ่มกินแต่แกงเฮ็ดกันเลย
อืม
ไปกินข้าวจ้า
อย่าแหละโอเค
บ่ปานเพิ่นว่าอีง่ายอ่ะอ่าน
มันมันอีกไงอ่ะ
เสืองามอยู่พี่น้องเสือ
พี่น้อง ก็ขีมอิ่มแหละ ก็ขีมอิ่มแล้วนางอยู่เทิงรถ ดีมสาวลาวสิบแปดนะพี่น้อง จะเป็นยังกินอยู่สำหรับคลิปนี้
อายุเฮาก็สิบสอง
สำหรับคลิปนี้ก็สิพาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ <laughs> สดเป็นสดเนาะมื้อนี้เนาะ
แซ่
พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย